มันต้องร้อนแรงค่ะ เบื่อ GR เดิมๆ อยากแต่งทรง wide body ยังฟรีในเรื่องของตัวชุดตกแต่ง ทำให้รถเนี่ยมันตัดกันกับชุดสเกิร์ตมากที่สุดสำหรับดอกเบี้ยต่ำสุดของเราจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ พี ศูนย์สอง นะคะ เป็นลายเอกสิทธิ์ของทาง โตโยต้าโคราช หนึ่งเก้าแปดแปด ของเรา สวัสดีค่ะ พบกับเซลเล็กนะคะ ในช่อง โตโยต้า บายพาส ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เล็กก็จะมารีวิวคันนี้ค่ะ รถที่เตรียมการส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นลูกค้านะคะ จากช่องทางใน YouTube ของเล็กนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถ Fortuner นะคะ Leader G สีดำราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนบาท และความพิเศษของคันนี้ไม่เหมือนทุกคันที่แต่งมาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นการแต่งแบบผสมผสานนะคะ ระหว่าง GR และชุดสเกิร์ต Wide Body นั่นเองนะคะ เดี๋ยวคันนี้มีการแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเล็กรีวิวให้ดูอย่างละเอียดเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะได้มีการติดตั้งเพิ่มเติมในเรื่องของตัวโลโก้แก้วด้านหน้านะคะ แล้วก็มีการติดในเรื่องของตัวอักษรนูนบนฝากระโปรงนะคะคำว่า Fortuner นะคะ แล้วก็ในส่วนตัวเขี้ยวไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้เราทำเป็นแบบดำด้านผสมกับเขี้ยวตรงนี้ที่เป็นดำเงาทำให้รถเนี่ยมันตัดกันกับชุดสเกิร์ตมากที่สุดนะคะ แล้วก็ใส่ในเรื่องของตัวชุดสเกิร์ต wide body นั่นเอง และอย่างที่บอกไปว่าชุดสเกิร์ต wide body ของเรานะคะ เป็นชิ้นงานแท้ของทาง Toyota ติดตั้งออกจากศูนย์และอยู่ในการรับประกันด้วยค่ะ แล้วก็มีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวชุดไฟหน้านะคะ ซึ่งซึ่งไฟหน้าเดิมเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบไฟหน้าก้างปลา แอล อี ดี เหมือนตัว GR Sport นั่นเอง เดี๋ยวถัดมาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ อย่างที่บอกว่าชุดสเกิร์ต wide body ของเรานะคะ ก็มีใส่ในเรื่องของตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้า แล้วก็ซุ้มล้อทั้งสี่ด้านเลยนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวล้อแม็กนะคะ อันนี้จะเป็นแม็ก ที อี ศูนย์ พี ศูนย์สอง นะคะ เป็นลายเอกสิทธิ์ของทาง โตโยต้าโคราช หนึ่งเก้าแปดแปด ของเรา รับด้วยยางลาด้านะคะ ขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ เป็นยางแบบ เอช ที ก็คือสามารถวิ่งได้ทั้งผิวเรียบ ถนนเรียบๆ หรือว่าถนนขรุขระก็วิ่งได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีการติดในเรื่องของตัวแผ่นยางกันโคลนนะคะ ให้รับกัน แล้วก็มีการติดในเรื่องของตัวสติกเกอร์ด้านข้างลายภูเขา Hilux Rugged X แบบนี้นะคะทำให้รถดุดุมากยิ่งขึ้น แล้วก็หล่อมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนมือจับประตูนะคะ จากเดิมโครเมียมให้เป็นดำเงานะคะ แล้วก็มีการติดในเรื่องของตัว ฝาถังน้ำมันนะคะ เป็นคำว่า Fortuner แบบนี้หล่อๆเลยแบบว่าตัดแล้วลงตัวมากเบอร์อะแล้วก็ในส่วนตัวด้านท้ายนะคะ มีการใส่ในเรื่องของตัวชุดสเกิร์ต wide body มาให้รอบคันนั่นเอง และความพิเศษสำหรับคันนี้อีกหนึ่งอย่างลูกค้า request มาก็คือ ขอติดตั้งในเรื่องของตัวประตูท้ายไฟฟ้า เดี๋ยวการทำงานของเขาเป็นแบบไหน เล็กสาธิตให้ดูอีกรอบนึงค่ะ ก็คือให้ลูกค้านะคะ ยืนเล็งที่มุมเซ็นเซอร์ด้านท้ายตรงนี้นะคะ แล้วเตะเข้าไปค่ะ แล้วถอยออก นี่ค่ะ ง่ายๆ แค่ปลายเท้าสัมผัสนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ ไม่อยากใช้ คลิกเซนเซอร์ก็สามารถสั่งงานได้จากปุ่มที่ประตูฝาท้าย หรือว่าจะมีสวิตช์อยู่ภายในตัวรถนั่นเอง แล้วก็ในส่วนตัวโปรโมชั่นเดี๋ยวเล็กพาชมค่ะว่าสำหรับลูกค้าท่านนี้ได้โปรโมชั่นอะไรไปเดี๋ยวเชิญด้านนี้ค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ช่วงซัมเมอร์พร้อมกับมอเตอร์โชว์แบบนี้นะคะ โปรมันต้องร้อนแรงค่ะสำหรับดอกเบี้ยต่ำสุดของเราจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วก็ยังฟรีในเรื่องของตัวชุดตกแต่งนะคะ แต่สำหรับคันนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเขาแต่งเยอะมากนะคะ ลูกค้า request ก็คือซื้อในเรื่องของตัวชุดสเกิร์ต Wide Body เองมูลค่า สามหมื่นเก้าร้อย บาท อย่างที่บอกว่าเป็นชิ้นงานแท้ของทาง โตโยต้า และได้มีการซื้อในเรื่องของตัวชุดไฟหน้าก้างปลามูลค่า สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท บอกเลยว่าถ้าแต่งทั้งทีมันต้องแต่งครบจบออกจากศูนย์และอยู่ในการรับประกัน หากลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากแต่งแบบนี้และอยากแต่งไม่เหมือนใครเบื่อ GR เดิมๆ อยากแต่งทรง Wide Body ผสม GR ก็สามารถทักเข้ามาคุยกับเล็กได้สำหรับ อี พี นี้เล็กขอตัวเตรียมรถคันนี้ไปส่งมอบในวันพรุ่งนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ